Today Navi ดวงรายวัน ดวงวันนี้ ดวงวันพรุ่งนี้ สวัสดีวันพฤหัส ที่ 19 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ขึ้น 11 ค่ำเดือน 9 ปีฉลู สีประจำวัน ได้แก่ สีส้มสีแสด สีมงคลเสริมสุขภาพแข็งแรงความปลอดภัยได้แก่ สีเทาสีม่วงอ่อน สีมงคลเสริมเกียรติยศชื่อเสียงอำนาจบารมี ได้แก่ สีฟ้าสีน้ำเงิน สีสิริมงคลเสริมสง่าราศีโชคลาภมีเสน่ห์ ได้แก่ สีแดง สีมงคลเสริมความมั่นคงเรื่องทรัพย์สินเงินทอง ได้แก่ สีขาวสีเหลือง สีมงคลเสริมความขยันความรับผิดชอบความวิริยะอุตสาหะได้แก่ สีชมพู สีมงคลเสริมเรื่องการอุปการะผู้ใหญ่รักเมตตาอุปถัมภ์ ได้แก่ สีเขียว สีอัปมงคลหรือสีที่ควรหลีกเลี่ยงได้แก่ สีดำสีม่วงแก่ ทิศสิริมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศอัปมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เวลามงคลสำหรับทำกิจการใหม่ๆ ได้แก่ 9:31 น.ถึง 10 น. 11:31 น.ถึง 12 น.หรือเที่ยงตรง และ 15:31 น.ถึง 16:30 น.เคล็ดลับมงคล ดวงดาวสำคัญวันนี้ มีดังนี้ ตัดผมวันนี้เทวดาคุ้มครอง ห้ามตัดเล็บวันนี้ นุ่งผ้าใหม่วันนี้จะสมหวัง คำแนะนำประจำวัน วันนี้ให้ระวังอาจมีปัญหาความไม่สะดวก ไม่ได้ดังใจหลายเรื่อง อย่าทำตัวนอกลู่นอกทางนัก ตัวเองจะเดือดร้อน มีอุปสรรคและปัญหามากมายให้ต้องต่อสู้ดิ้นรน มีเรื่องวุ่นที่ต้องแก้ไขอย่างประนีประนอม ต้องค่อยปนค่อยไป แต่ก็พอจะผ่านไปได้ วันนี้อาจต้องเกี่ยวข้องกับผู้หญิง ที่มีอายุตั้งแต่ 25 ปีขึ้นไป การเงิน ก็ยังอยู่ในโหมดขยันทำงานหาเงินเก่ง วันนี้ไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้องกับเงินที่ไม่ถูกต้อง หรือการเสี่ยงโชค เพราะจะทำให้คุณเดือดร้อนการเงินติดลบเลยทีเดียว ความรัก ช่วงนี้ต้องหมั่นดูแลคนรักให้มากๆ อาจต้องห่างไกลกัน พยายามประคับประคองความสัมพันธ์ไว้จะดีกว่า สุขภาพ ระมัดระวังเรื่องภูมิแพ้อากาศ ตัวเลขมงคลประจำวันนี้ คือ เลข 1 เลข 2 เลข 8 และเลข 0 คติประจำวัน ทุกคนได้ยินในสิ่งที่คุณพูด แต่เพื่อนที่ดีที่สุดจะได้ยิน แม้ในสิ่งที่คุณไม่ได้พูด เคล็ดมงคลทำบุญเสริมดวงวันนี้ ทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์ ทำบุญบริจาคข้าวสารเสื้อผ้าผ้าห่มกันหนาว ควรไหว้พระประจำวัน ที่เป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาคือ พระพุทธรูปปางสมาธิ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องอาจารย์เน NaviforSuccess ด้วยนะคะ